สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับมื้อนี้บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ผมพาลงมาทุ่งนานะครับ ผมเพื่อมาย่ามเบ็ดนะครับ เบ็ดที่ว่าใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ ใส่ไว้แล้วเมื่อคืนนะครับเหยื่อกับปูนะครับ มาเบิ่งกันว่าเหยื่อกับปูมื้อนี้นะครับ สิเป็นจังไดนะครับ ผมว่าสิหมานบ่นะครับ ผมเพราะว่าลองทดสอบเบิ่งนะครับ ใส่เหยื่อกับปูครับ ผมไปครับผมเพื่อนๆไปย่ามด้วยกันครับ ผมไป นี่ครับผม เรียบร้อยหนึ่งแต้มครับผมนี่ เป็นปลาช่อนโตบอข่อยใหญ่ปานใดนะครับ เบ็ดลูกอยู่ฝั่งหนึ่งคันหนึ่งเรียคันเดียว ครับเห็นบ่ครับเนี่ยเห็นบ่โยมมือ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 เห็นบ่ เห็นบ่โอ้บักใหญ่เลยนี่เป็นโลเลยใส่โลเลย เบ็ดโอ้โหเบ็ดจม โอ้ยยังไงยังนัก อุ้ย มาแล้วครับ ใส่
ตัวน้อย
ใส่ขีด
ตัวน้อย
สี่ขีดเออมันน้อยๆเขา ตัวน้อยตัวน้อยเออ เออ
ไว้มากตัวน้อย
ไอ้ ครับผม อืด อืดครับผม ใส่งามๆเลยครับ อู้คันนี้จม อยู่เด้ออยู่เด้อลูกเด้อเอา มานี่เลยครับหนึ่งแต้มมันหมานโอ้ไปเบิ่งขั้นหุ่นดีกว่าครับโยม โยมโยมโยมตัวนี้ใต้
เอาวางไว้ก่อน
มันหมานครับมันหมาน แต้มที่สาม แต้มที่สี่ แต้มที่สี่ครับผม มันหมานครับ ใส่สวยๆงามๆครับผม นี่ อู้ครับ
เสียดายเนาะตาย
ประมาณสามขีด โอ้ มันใต้นะครับนายกินแต่เต็มเมื่อคืน หาเบ็ดกับพอมันจมไปเนาะเอ้าตอดใส่
ไม่
ตอดใส่ไว้อู้
มาสิ
ตัวบักไง เบ็ดหายครับผมเบ็ดหายเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน นี่ นี่ เนียนไปเลย เบ็ดอยู่ตรงไหนเบ็ดอยู่ตรงไหน รู้เลย ฟ้องแตกเลยนะครับแต่พอเห็นเบ็ดนะครับ พอเห็นเบ็ดครับเพื่อนๆ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเบ็ดจมเบ็ดจม อยู่ไหม ใส่โลอยู่บ่โอ้โห ตัวทำนี่นะครับดึงเบ็ดจม ดึงเบ็ดจมครับหาเบ็ดบ่พอนะครับ โอ้ยนี่ ดึงเบ็ดจนจมเลยนะครับ โอ้ยน้องมา นึกว่าแต่ตัวเป็นโล มาครับมาเบิ่งผลงานเมื่อคืน มาเบิ่งผลงานที่ใส่ไว้เมื่อคืนนะครับใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนนะครับผม ที่ผมใส่เหยื่อกับปูไว้เมื่อคืนนะครับผมมาเบิ่งผลงานมื้อนี้ มาชมกัน นี่ครับผม เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อกับปูนะครับผมที่ใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ เหยื่อปูนาเหยื่อปูนานะครับ ประมาณนะครับ ประมาณสองกิโลนะครับผม เริ่มจากป้าแล้วนะครับประมาณสองกิโลนะครับผมที่ใส่ไว้เมื่อคืนนะครับผม เอาไว้คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวคอยรับชมกันใหม่นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับซอยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ที่สำคัญนะครับกดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับผม